มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวเซเว่น สิมาเว้าประเด็นที่มันเกิดขึ้น เนาะ หลายคอมเมนต์เลยล่ะครับ หลายๆคนก็ว่า พวกผมนี่ มักเกาะน้องกิน แล้วก็มัก เฮ็ดให้น้องบ่สบายใจ ผมอยากสิเว้าชี้แจงไว้เลยว่า เรื่องนี้น้องเป็นคนย่างมาบอกพวกผมเองนะครับ ตามในคลิปเลย แล้วก็น้องก็ไม่ได้เศร้าอะไรนะ เพราะว่าเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัว อยู่กันเป็นแบบครอบครัวอยู่แล้วครับพี่น้อง คือช่วงนี้ ถามว่าเป็นหยังคือบ่ได้ลงคลิปน้อง ทำไมไม่ลงคลิปน้อง คือ มื้อนี้ล่ะเป็นหยังคือบ่ลง คือผมอยากให้เวลาส่วนตัวน้องอะ แต่ถามว่าไปเบิ่งไปส่องเบิ่งกันบ่ไปเด้พี่น้อง ไปครับ เพียงนี้ผมก็ฮักคือจั่งน้องผู้หนึ่งน้องแท้ๆ บัดนี้ยิ่งหมู่เจ้ามาเว้าแบบนี้ มันสิเฮ็ดให้หมู่ผมนี่บ่กล้าเข้าเล่นกับน้องเด้อ พี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งบางคำพูด คันผมผิดผมขออภัยครับ เหตุมื้อวานนี้ ถ้าผิดคือขออภัย แต่ถ้าว่ามื้อวานนี้ แล้วเราก็อยากแนะนำ แล้วก็ ก็บ่อยากที่จะแบบว่าน้องตัดสินใจแล้วก็บ่อยากไปแบบว่า จั่งซั้นจั่งซี้ ถามว่าอยากให้อยู่บ่อยากให้อยู่โพดล่ะพี่น้อง แต่ถ้าเว้าว่า คือจั่งใดล่ะ ผมอยากให้น้องน่ะพักผ่อนน่ะพี่น้อง อยากให้น้องพักผ่อนจนกว่าหายดีแล้วค่อยกลับมาใหม่ แล้วก็น้องก็บ่แม่นว่าลงเลย น้องบ่แม่นว่าลงปึ๊บปั๊บเลยครับพี่น้อง อันนี้คือน้องยังไม่ได้ลงนะ บางทีผมก็ต้องได้ออกมาเว้า ผมเว้าหลาย ผมเว้าหลายก็บ่ได้ ผมเว้าหลายก็สิ มันก็สิบ่ ผมก็อยากแสดงพื้นที่ของผมคือกัน
คือเว้าผู้เดียวเลย
เว้ากับกล้องนั่นแหล้วอ้าย
<laughs> ว่าทั้งกินข้าวทั้งจ่มทั้งเว้าผู้เดียว
พี่ต้นครับ มานั่งนอนอ้ายเลามานอ้นอยู่หน้าเซเว่นมากินข้าว
โอ ย ครับ เอาบ่ไหวไหมขับรถ
กำลัง อ้ายเลาสิ
ง่วงแห้งเกือบ
หลับ
ลงทางพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้ว
เลยว่าจอดนอน
หาปั๊มเลย
พวก ผมก็สิไปพู้นแหล้วอยู่วัดหาวัดหาหยังนอนอยู่พู้นแหล้วไปฟุกก็หาแหน่ไปฟุกเลยนอนแล้ว
มา เพิ่งหาปั๊มก่อน
ไกลอยู่เนาะอ้าย ไกลอยู่แม่นบ่
ไกลๆเลยเนาะ200โลก็สิงาน
จากงาน แม่น
เลยล่ะเอาระยะทาง
หัวหน้าว่ารับงานไม่ด่วน รับงานบ่ด่วนบ่ต่ำกันบ่เลย300แน่นอน
อืม
อยู่ประมาณ250 260กิโล
ซุมื้อเนาะ
แม่น
เออ
ทั้งสองคนเราเพียวๆกับปลาหมึก ปลาก็ยัง มากินข้าว
มื้อวานคืออั่นอิหยังคืออั่นพากันแล่นฮู้บ่เป็นวานแบตระเบิด
แบตเตอรี่ แบตอัน
แบต
แบตเป็น
จำแบตจำชาร์จ
บ่จ้ำล่ะ
แบตหยัง
แบตชาร์จโทรศัพท์จั่งซี้นี่ล่ะ
เย้
มันอันแม่ LED มันว่ามันสามารถชาร์จรถได้
อ่า
คุณสมบัติมันมีให้เบิดซุอย่างเดะมีกล่องมีหยังให้เบิดเดะ
อ่า
มีสาย บาดนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าด้วยความที่แบบว่าเรารู้อันเท่าบ่ถึงการณ์ สลับขั้ว
เป็นสลับมันเป็นสลับขั้ว
สลับขั้วเลยแล้ว เพิ่นก็บอกอย่างดีเดะไอ้ฟุกเพิ่นบอกว่าอันนี้นะวิธีใส่มันต้องสลับขั้วนะว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นเรียนมา
อืม
เพิ่นสับไปแล้วอ้าวกดจั่งซี้มันเปิดรถว่าซั้นเปิดแต่แรกจั่งใดว่าแต่ปุ๊ปุ๊ปุ๊ออกควันเต็มเลย
แบตเตอรี่มันเป็น แบบสายมันเป็นไฟตรงอยู่แล้วแหมแบตเตอรี่แหมบ่ได้สับขั้วคือ
พี่เอ๋ยก็ว่าเขาเบิ่งหนังจีนเขานั่งอยู่ในรถแหม
ไฟบ้าน
พี่มันสิเฮ็ดหยังต่อไปวะข้อยต้องเฮ็ดจั่งใดต่อไปวะ
พากันแล่น
เขาเจ้าแล่นอั่นผมแต่ผมลงรถผมรู้ว่าผมสิเฮ็ดอิหยังต่อไป
เห็นได้ดนล่ะแล่นมาน่ะ
พู้นพอโดน
เบิ่งในคลิป
เลาแล่นมาแต่พู้น แล่นมาตั้งแต่อั่นรถบัสพู้น แล่นมาให้อั่นมาเฮ็ดให้
คันเว้าออกง่ายก็สิแบตใหม่เดะนี่แบตใหญ่
โอ๊ยอย่าว่าไหม้เถาะอ้ายอั่นเพิ่นว่ามันสิระเบิดแล้ว
อืม
มันผมก็เลยว่าเอ้าพ่อนี่อั่นควันขาวขาวมันออกเขาเจ้าบ่ได้เอิ้นระเบิดเด้บ่แหล้วว่าซั้นอันนี้มันคือมันเต็มก้อนอั่นก้อนแบบมันเต็ม
อา เออ
มันเต็มแล้วมันก็เลย อั่น ทะลุออกมามันสิมีก้อนข้างในก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ใหญ่มันบวมเท่านี้ล่ะ
เออ
โอ๊ย กดอยู่ข้างในบ่อยากนึกภาพเลยว่ามันสิเป็นจั่งใด
แต่นี่แบต เป็นได้เปลี่ยนไป
บ่เปลี่ยนมันใช้ได้ปกติเขาเอาไปเช็กแล้วมันบ่เป็นหยัง
บ่
คันแม่นแบตรถยนต์กับรถยนต์มันจั่งอั่นอันตราย
ก็เลยเอาเสียเงินให้เพิ่นซ้ำ
อั่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาดอกแบตค่าแบตว่ามันสิน่าเกลียดก็เลยเอาให้เพิ่น
อืม
600เพิ่นซื้อมา600บ่แม่น700บัดนี้แม่รักปลาดุกอุย อั่นก็มอบรางวัลน้ำใจให้พ่อดลอีก1,000
อืม
แม่กุหลาบ โอ้อ้ายมันเป็นตาย้านแรงเป็นตาย้านแบบเป็นตาย้านเลยล่ะ
โอ้เห็นในคลิปอยู่ว่าได้ระเบิดบึ้มโลดเนาะ
ผมขาสั่นโดดๆๆๆๆๆเอาจั่งใดต่อไปน้อบัดนี้ เห็นบ่ก็เลยได้สองเหตุการณ์ในคลิปเดียวกัน ผมบอกต่อ ผมก็ว่า บ่ต้องดราม่าดอกครับพี่น้อง บ่ต้องดราม่าดอก ที่ผมติดตลก ที่ผมเว้าตลกใส่คลิปนำนั่น คือบางทีผมก็บ่อยากให้น้องซีเรียส ผมก็อยากให้น้องม่วน บางทีบ่อยากให้มันซีเรียสหลาย ถ้าเกิดว่าอาการมันกำเริบ ว่าผมเว้าถูกบ่ แล้วก็คันสมมุติว่าผมบ่อัปเดตให้พี่น้องฟัง พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็ถามว่า เอ้า อาการน้องเป็นจั่งใด เป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ พอผมถ่ายให้เบิ่ง ก็มาว่าให้ผม เกือบ 50 คอมเมนต์เนาะ แล้วปกคลิป ปกคลิป กับคลิปผมก็บอกอยู่ น้องมากระซิบว่าจะลง ไม่ใช่ว่าฟิล์มมากระซิบลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว แม่น นี่ครับพี่น้อง เอาจั่งใดก็ฝากติดตามไปเด้อครับผม พลังบวก